สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี ตอนประมาณเกือบเที่ยงเลยจ้ะ หลังจากที่ลบมาจากหาเห็ด พาพี่น้องมาสอนฮวกค่ะ <laughs> อ่ะหมานหมอหมานตามไปลุ้นไปชมกันค่ะ มื้อนี้ อ่ะทักทายนะอ้ายจะค่อยไป
สวัสดีครับ
สวัสดีแน่เซนวิท
แชทโทรศัพท์
อ่ะหากิน ตามวิถีอีสานบ้านเฮาล่ะค่ะบ่ได้ส่อนฮวกมาหลายปีแล้วเด้จ้ะพี่น้อง ฮะหมานหมอหมานตามไปลุ้นไปชมกัน
ลอยนอนนอน
สอนอยู่หน้าเจ้าของเด้อจ้านี่ยังบ่ทันได้บานเขาพี่น้อง ส่อนฮวกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงจ้ะ เอาไปรอบแรก กลับมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
เต็มอีเล่
นะ
เต็มเลยดึงไปคุณนี้
ยังแป้วขู่อยู่เลยบ่ได้เห็นตอนสอนอุ้ย
อย่า
มันจ้ะ นี่พี่น้องมีแต่หวกกบ
หัวกบ อู้
โอ้ ปีนี้น้ำมาแห้งเนาะบริวารค่ะโอ้
มึงอย่า
ยได้บ่ยางหลาย โอ้ย
รอบแรก
โอ้หมาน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 
เดี๋ยวเก็บขยะออกก่อน
ช่วงนี้คนแลนหาส่อนฮวกหลายหลายจ้ะพี่น้อง
เมียน
โอ้ยหากินตามแบบสบาบานหน้าเด้อจ้ะโอ้
โอ้ย
ยได้บ่ล่างหลายพี่นา
เอา
สิได้กินแกงหวกเซ
ขูดตักน้ำมาพี่
หน่อไม้ส้ม เก็บใส่เลยจ้ะ
เดี๋ยว เก็บออกก่อน
โอ้หมานหมานหมาน พวกนึงกับผู้เฒ่าเพิ่นกะ
ต้นหญ้ามันไหล
มันมีขาเหรอได้ตัวนี้
ต้นหญ้าแห้งเลย
จังขันแม่นเฮาบ่กินเฮาก็เอาไปเทใส่สาจังสีนะจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยว เมียน
ให้เพิ่นอันนี้ ออกแม่แพร่ลูกหลายๆ เพราะว่าคันแม่นเพิ่นบกน้ำ
เก็บใส่เลยลูก
คันแม่นเพิ่นบ่ทันเป็นขาเพิ่นก็สิ
มึงอย่า
บ่ใหญ่เนาะจ้ะ
อู้ยอย่า
เก็บเลยล่ะลูกเก็บใส่เพาะเก็บใส่เพาะอันนี้กุดแล้วนั่นเอาไปปล่อยได้เลย
นี่ตัวนี้ตัด ขุดแล้ว เมียน
เอาไปเลี้ยงได้เลย โอ้ยหมานคัก <laughs> บ่เด้อพี่น้องกินแกงหวกบัดนี้ <laughs> เพิ่นว่า โอ้มาพูดเต้นไปพูดแล้ว
นี่โอ้ตัวนี้กำลังจิกกัดหางเป็นขา
นั่นนั่นนั่นตัวหนึง
ไอ้
หวกกบเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ยอย่าลายครับ
โอ้ย วิถีบ้านนาบ้านเฮาบ่อึดแนวกินแนวอยากเด้อจ้า
ออกจากโคกจากป่าครับพี่น้องมื้อเช้า มาลุยต่อเลยเนาะ
<laughs> จ้า
เดี๋ยวจะได้ว่านเขาละ
ลงเปิดแฟต
ก็เลย
อีผ่อนคักขนาด
อู้ยอยาก
มาสอนออกก่อนจ้ะพี่น้องก่อนเฮาสิหว่านเขา มื้อนี้ซะมามันแดดคักแท้ เก็บลูกเก็บ ต้องให้พ่อลูกเป็นคนเก็บเด้อค่ะกรรณิกาสิเป็นคนถ่าย <laughs> คือสิบ่ได้โซโล่ดอกมื้อนี้หัวเข่าบ่ค่อยดี อู้หลายเนาะ
น้ำมาหน่อยผดบ่
บ่ต้องใส่หลายดอก
อู้
เก็บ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  แต่พอท่านมีแมงละงำเนาะ
บ่
มีหอดปลาซิวหน่อย <laughs>
ปีนี้ อุดมสมบูรณ์
แมนจ้ะ
สุปีบ่มีเลย
น้ำทา
แม่น
สุปีกะ บ่เห็นเนาะเพราะว่าฝนบ่แห้งขนาดนี้ค่ะ อันนี้ฝนมาแห้งแล้วก็มาเทื่อเดียวแล้วก็พี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ไถไร่ไถนา ยังบ่ทันได้หว่านเขาจังซี่นะคะเฮาก็เลย ได้กินหวกเนาะ <laughs>
ปีนี้จะวานแห้ง
เฮ้ย
บ่มีน้ำ วาน
หมานคัก ปีนี้คือสิกบหลายเนาะบ้านเฮา
แม่น ก็กบหลายก็คือเก่าเขาอัดเฟืองหมดบัด
หวกหลายปาน เพิ่นก็สิสนอยู่แถวนั้นล่ะ
ครับ
แถวน้ำบกใหม่ล่ะ
อู้
ย้ำเด้อค่ะว่าเป็นวิถีการหากินแบบฉบับอีสานตั้งแต่พ่อแต่แม่เลยเด้อจ้านี่พี่น้อง
ตะกี้ก็เปิดกบในใบตาดใบสาด
เนาะ
หาเปิดกบ
<laughs>
หากินง่ายเด้สมัยแต่ก่อน
แมน แต่สมัยเด็กหน่อยนี่ได้มาแต่โรงเรียนได้สวิงไปแล้วเจนเล่นเจนเล่นเจนเล่นเจน <laughs> ว่าไม่ได้หลอบหลายปีแล้วได้นี่เป็น 10 กว่าปีแล้วมั้งที่ว่าบ่ได้สอนหวกจ้ะ
แม่น สมัยรถไถหน่อยเดินตาม โอ้ย
เนาะสมัยดำนาแต่กี้ได้กินหวกสุปี
แม่น
ตอนนี้เขาก็มาเปลี่ยนเป็นนาหวานกะอยากแน่สิได้กินบางหม่องเขาก็หวานแต่หัวปีจังซี่เนาะ
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง อู้
อุ้ยจำได้จะสิเก็บแล้วนี่
โมโห อยากได้หลายๆจังซี่แหละ แล้วหาพี่น้องเพิ่นอยากนำ
<laughs>
สั่งมาได้เด้อพี่น้อง <laughs> ไปอยาก แซ่บ
หวกหน้าแท้100%เด้อจ้ะธรรมชาติล้วนๆ
บ่แม่นหวกรถเด้อ
<laughs> บ่แม่นหวกรถเด้ <laughs> เบิ่งบรรยากาศลกพักกันลกเขาเหือไว้ ถ้าสามเขา ตัวนี้นะงานนี่เขาหล่มวะมันก็เลยอันนี้หล่นหลายเนาะ
บ่ค่อยหลาย หน้าอื่นหลายกว่านี้
ให้เรา <laughs> เอายางหน้าเขาไปปลูกไว้มองใดโอ้ยเอาเฮละโงกไปผังตรงไหน
เก็บมันติดตา
พี่น้องผลงานรอบแรกของเฮาเนาะค่ะอู้เดี๋ยวไปยางหลายเลยนี่
เป็นโลแล้ว
<laughs> รอบแรกกับมันเป็นโล อ้าวลุยกันต่อจ้า
นี่พี่มันเรียนเต็ม
มันขึ้นโขกบ่
ฮะ
มันขึ้นโขกบ่
เดี๋ยวมาพี่
มาเลยมาเลยโอ้โหนี่พวกอุ้ยหัวขี้หมูแล่นเต็มเลย
มันนอนจังสิลูกจับคือพอ เออจับคือพอนี่ สร้างมันสร้างมัน ปล่อยมัน ถ้ามีเก่าก็
แต่ว่าน้ำมันไหล
เห็นคือพอจับจะสีไหมวิ ไป
เอาไปเลย
โอ้ยเขาเต็มเลยโอ้
ลุย
ยมาทายข้างหน้าพี่ ก็ต้องย่างเร็ว ช้าก็ได้
อุ้ยหัวกบ
เออเหมือนลอยไก่อะ
ขนามบกกว่านี้ เอาสวิงเนาะลอง
แมน โอ้โห
ของแท้แล่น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 
โอ้โหสุดเลย โอ้ยยัง
หลังจากที่ผ่านไปรอบสองก็ยังหมานคือเก่าอยู่จ้ะพี่น้อง อ่ะมาลุยกันต่อค่ะ เขาก็ได้หลายแล้วล่ะ
ยังมาหาปอไหม
แต่ลองมาลองงานใหม่เบิ่ง หวกหลายแต่น้ำยังหลายอยู่เนาะ
หมุนหมุนไปพี่
หมุน
เอาคางกันแค่เลยลูก
ตีโค้งตีโค้งมาย่างมาก่อน เออ
ไม่ไหวละลูก
มันเมื่อยเนาะ
เอา
สองรอบก็พอกินละล่ะ
แม่ต้องมาซอยลูกได้บัด
เอา มันค่าต้นเขาเนาะเจ้าคือเอาอันนั้นไปสิไปอันนี้ไว้จะถ้ามันลงอยู่บ่ เบิ่งงานนี้มีบ่
นี่บ่งาน
อุ้ยมีอยู่ อุ้ยมีอยู่ว่ะ
นี่อยู่ น้อย
ให้เบิ่ง
เอางั้นน่ะ จะคอยขึ้นไปสอนดิ
ไปจ้ะ
มันลอย โอ้โห
หยัง
โอ้หัวตัวใหญ่อะแต่ดินมาสั่น
โอ๊ย ตกใจเบิด
ให้ลูกไปตัดกล่องเด้ออย่างย่างเร็วติล่ะช้าๆ
ถอยกับถอยเร็วยืนนานแล้วบ่ต้องอันนี้หมุนน้ำดอก ค่อยสตอปแล้วค่อยหมุน
ยับออกข้างอีกแน่จังหน่อย สุดมันเขาเห็นไหม
ค่ะมันลง
ข้างหนา
เป็น
พี่เปิดปีเลยนะ เอามือหมานบ่เอามือดึงขึ้นมา สองมือ โอ้หมานหมานเต็มเอเลี่คือเก่า ไปพุ่น โอ้ย ไหลเข่าสุดยอด
โอ้ยแหลเต็มเลย
ยอดสูงแต่เท้า โอ้ยมึง
ฟ้ากันลงมากเนาะ
โอ้ย โอ้ย มา มึง อีบ โทษเก็บติบัตรนี่
หลายค่ะ
เด้อ พี่น้อง เก็บซอยเนี่ย
เก็บลูกเก็บ
เดี๋ยวกินน้ำก่อนทูแดด
เอ้ย แดดร้อน หลายคักเด้อจ้ะหวก
สามรอบบ่เหมือนแล้วเนาะ
สามรอบเลยสี่รอบละ ช่วงท้ายแน่บ่ท้ายแน่เนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงให้น้องมิวไอ้แซนด์วิชทายกะ สัตว์แน่บ่สัตว์แน่ขออภัยเด้อจ้ะ อุ้ย เสียงเสา <laughs> เอาเก็บเก็บเก็บ
ขูมาไว้พี่ลูก เดี๋ยวขูมาไว้พี่ อู้มันหลายอีหลีเลย
มันหลายมันหลาย
มัน โอ้ย
กอบเอากอบเอาเลยจ้ะ
อืม
สุดยอด นั่นนั่นนั่น วิทย์นั่นเน่บวงน้ำหน่อยนั่นลูก
เออเขาจะเก็บเอง
โอ้ยแม่เออ
เดี๋ยว
โอ้ย
ตัวงามครับเลย
จ้ะ ถ้าพี่น้องขออนุญาตเปะ
เก็บซอยกัน
ผักกินน้ำก็จะเข้า อู้ กะเหย่าเติบอยู่เด้อจ้านี่ แต่ว่ากะมันกะคุ้มเนาะ รอบหนึ่งรอบหนึ่งกะคุ้มค่ะเพราะว่าด่างสอนค่ะแม่นสวิงนี่อยากได้ค่ะเพื่อพี่น้องน้ำร้ายซ้ำนี่
เฮ้ย
ก็คือต้องจงน้ำไว้นะคะเพราะว่าเฮาสิปั่นเขาง่ายๆค่ะแม่นเอาน้ำออกหมดกะเหนียวค่ะปั่นยาก ปีนี้น้ำร้ายฝนแห้งฝนดี ฮะ เราจังมาลุยกันต่อเนาะจ้ะ ให้อายเขาเก็บเหลียวก่อน เดี๋ยวไล่ค่ะ เอ้ย
ที่3 โลแล้วมึง
บ่ทน
3 โลแท้ๆหลายโอ้โห
นะ กะสิทายแน่บ่ทายแน่เด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าต้องซอยกันสอนเนาะ อัปเดตวิถีชีวิต อีสานบ้านนาเฮาค่ะ หากินตามท้องไร่ทุ่งไร่ทุ่งนาหากินตามธรรมชาติ ตาม
ไม่ใช่หากินตามป่า
<laughs> ตามถิ่นฐานเฮามีล่ะค่ะ
ให้หน้าตากาของเฮานี่แหละ
แม่นจ้ะ ไปค่ะเดี๋ยวขอไปลุยกันต่ออีกรอบหน้าจ้ะพี่น้อง มันๆเลยค่ะ รอบสุดท้ายแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง พอกระลูกไปสอนอยู่จ้ะ เปลี่ยนกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันรอบสุดท้ายเนาะค่ะ กะสอนไปหลายรอบแล้วจ้ะแต่ว่ากะทายแน่บ่ทายแน่เนาะโทรศัพท์มันหอนค่ะแดดหอนแห้งจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิมาลุ้นกันช่วงท้ายเนาะจ้ะแล้วก็ไปสรุปคลิปกันอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง กำลังสอนอยู่ สองพ่อลูก มาแล้วรอบสุดท้าย มาเก็บกันในโฮมเด้อจ้ะหอนแห้ง ย่างนำก้นกันมาหลายๆล่ะ ฮวกมีอยู่นาเฮานี่ค่ะ นาเจ้าของ งานนั้นก็น้ำหลายโพด
ตัวหน่อย
ฮะ
ทางนั้นตัวหน่อย
นาพุ่นบ่ค่อยมี นานี่น้ำหลาย นาเฮามีหลายอยู่ฮวก เฮาต้องเป่งงานนั้นไปใส่งานไต่เนาะ พอมันเหลือจิเจือจะค่อยมาสอนใหม่
มึง
มาเบิ่ง
มาเบิ่งติล่ะ
รอบสุดท้ายของวันจ้ะ อุ้ย กะเบิ่งอยู่นี่
บ่ บ่มาเบิ่ง
เอาเปิดออกลูก อยู่นี่ก็เห็น
เอา
ไปสิพาไปเมือละจ้ะพี่น้อง เมื่อยละ
พอแล้ว
ได้หลายละค่ะ
โอ้ย
คุณนะ
เดี๋ยว
บ่แม่นน้อยๆเลยค่ะ
มาเบิ่ง มาเบิ่งไกลๆ
เห็นแล้ว
เห็นบ่
ก็เออ เห็นบักหลายหนึ่ง อ่ะ มื้อนี้ก็สิซอยกันเก็บเนาะจ้ะ แล้วก็สิไปสรุปยอด สรุปยอดอยู่นี่เลยแหละเนาะ
เออ เฮือนพุ้นแหละ
มันสิไปเฮือน ไปเฮือน
เฮ็ดหยัง หยังแล้วพุ้นแหละ
จ้ะ
เฮือนพุ้นละ มันเย็นๆแน่
แม่น
เดี๋ยวไปปล่อยน้ำเด้อ ปล่อยลงสระ
ปล่อยน้ำ แกงกินน้ำ เอาไว้เอาแนวเพิ่นเนี่ย
แม่น สระที่ขังกระเบื้องไว้
แม่นจ้ะ
ปลาเฮาก็
ปล่อยไว้กับปลา หากินเชิงอนุรักษ์เนาะจ้ะพี่น้อง
มาเมื่อยก็พอได้เลี้ยวเพิ่นเต้นขึ้นพัง
แม่น
มากินหัวอาหาร
เอาเก็บไป มาละละมื้อนี้
เคิ่งคุ เคิ่งคุ
ได้บักอย่างหลาย รอบหนึ่ง รอบหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเนาะ
แม่น
เว้ย ไปเลย
ไป
มาเบิ่งผลงานการแสดงของเฮามื้อนี้ค่ะ หูได้เครื่องคุจ้ะพี่น้อง เอาผลงานการแสดง เบิ่งเครื่องขะเยอะ <laughs> ด่างๆ กลับบ้านละค่ะ หมานคักอยู่ ไปพักผ่อนก่อน มีแฮงจั่งมาใหม่พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้อ สอนฮวกนี่ขาลอยเด้อ <laughs> แต่มันเนี่ยหน้าได้ลมๆนี่แฮงแต่คักแฮง จะคอยไปสรุปผลงานกันอยู่เฮือนอีกรอบนึงเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปล้างเฮ็ดอิหยังเรียบร้อยก่อนพี่น้อง ผลงานของเราค่ะ ป๊าด
โอ้ย ได้อย่างหลายเลย
หลายแฮงจ้ะพี่น้อง โอ้ย
เอาน้ำใส่
หลายแฮงเด้อจ้ะนี่ ฮวกของเฮา พี่สิกเอามือออกก่อนลูก
อุ้ย อุ้ย ออกจ้อย
นี่จ้า ผลงานของเฮา โอ้ย
ได้อยู่ดอก 2 โล
หลายเลยจ้ะพี่น้อง
เอาแต่พอกิน
หมานคักหมานแน่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่น้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม จะได้กระฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ สาวกรรณิกากระเป๋าสุวิทย์เด้อค่ะ ลาไปละค่ะ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ซิก สวัสดีครับก่อน
ครับ
นี่ค่ะ ผลงานของเฮามื้อนี้
ตัวนี้ไม่มีหาง
มันหมานเลยจ้ะ
นี่ก็ไม่มีหางด้วย
มาเด้อ กินแกงฮวกนำกันมื้อแลงพี่น้อง
บวกเดียวอย่างหมานเลย
อันนี้จะไม่